เราก็เปิดกันด้วยข่าว น้ำท่วมแล้วก็ข่าวโลกร้อนกันเลยนะคะ เราจะสังเกตเห็นนะคะว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วก็หน่วยงานที่ทำงานด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยออกมาเตือนบ่อยๆนะคะว่าขณะนี้โลกของเราเนี่ยกำลังเข้าสู่ จุดที่เรียกว่าโลกเดือดแล้วแต่ก่อนเนี่ยเราจะได้ยินเฉพาะโลกร้อน global warming นะคะ global warming แต่ว่าหลังๆเนี่ย มันไม่วอร์มแล้วนะคะมันเดือด มันคือโลกเราเข้าสู่จุดที่อันตรายที่สุด แล้วผลของสภาวะโลกร้อน มันกำลังทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ที่เห็นชัดๆเลยก็คือภัยธรรมชาติที่จะหนักแล้วก็รุนแรงมากขึ้นคาดการณ์ได้ยากขึ้นคนที่ ใช้คำพูดว่าโลกเดือดเป็นคนแรกๆเนี่ยก็คือเลขาธิการ ยู เอ็น แอนโตนิโอ กูเตเรสที่ออกมาพูดเมื่อหลายเดือนก่อนนะคะบอกว่า นี่จะคือภัยคุกคามมนุษยชาติที่ น่ากลัวที่สุดนะแล้วถ้าเกิดเราไม่ช่วยกันลงมือทำอะไรตั้งแต่ตอนนี้มันจะสายเกินแก้โลกจะเข้าสู่จุดที่เรียกว่า tipping point นะหรือว่าจุดที่ล้มลงไป แล้วไม่สามารถจะลุกขึ้นยืนได้อีกนะคะซึ่งวันนี้ปรากฏการณ์ต่างๆเนี่ยก็มีให้เห็นแล้วสำหรับเมืองไทยเราเห็นน้ำท่วม ที่มาใหญ่มาเร็วนะคะเป็นน้ำท่วมที่เกิดจากน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินถล่ม อีกประเทศหนึ่งซึ่งกำลังเจอกับสภาพเดียวกันก็คือบังกลาเทศนี่คือภาพของ หลายจุดในบังกลาเทศซึ่งต้องเผชิญกับฝนตกหนักต่อเนื่องติดต่อกันหลายวัน โดยพื้นที่ที่กระทบหนักที่สุดของบังกลาเทศเนี่ยจะเป็นพื้นที่ลุ่มทางตะวันออกของประเทศ ภาพก็คืออาคารบ้านเรือนแล้วก็ถนนถูกน้ำท่วมหนักการจราจรถูกตัดขาด คนต้องเดินลุยน้ำเพื่อออกมาหา ที่ปลอดภัยท่ามกลางน้ำที่มีสี ขุ่น เป็นโคลนนะคะซึ่งก็สะท้อนว่ามันเกิดจากการไหลเซาะนะคะมาจากที่สูงหรือว่าภูเขาซึ่งไม่มีต้นไม้นั่นเอง โดยผู้ได้รับผลกระทบในบังกลาเทศที่เดียว สี่ล้านห้าแสน คนนะคะแล้วก็มีรายงานผู้เสียชีวิต สิบสาม คน ปกติเนี่ย บังกลาเทศต้องเจอกับน้ำท่วมบ่อยๆอยู่แล้วบังกลาเทศเนี่ย เป็นด่านหน้าของมรสุมนะคะจะเจอกับไซโคลน โหดร้ายมากนะโหดร้ายมากเพราะว่าตั้งอยู่บนปากอ่าวเบงกอลนะคะซึ่งจุดนั้นเนี่ยจะเป็น จุดที่ต้องรับกับไซโคลนที่มันก่อตัวในมหาสมุทรนะคะ ทีนี้ ในส่วนของบังกลาเทศเนี่ยที่มันเป็นด่านหน้า ของการต้องรับพายุเนี่ยเพราะว่า ประเทศส่วนใหญ่เนี่ยพื้นที่ประกอบไปด้วยสามเหลี่ยมปากแม่น้ำก็คือแม่น้ำหิมาลัยแม่น้ำคงคาแล้วก็แม่น้ำพรหมบุตรที่ไหลลงสู่ทะเลหลังไหลผ่านมาจากอินเดีย คือแต่ก่อนเนี่ย ก็เจอกับพายุนะเจอกับพายุแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ย ความถี่ในการเกิดฝนตกหนักหรือว่าอากาศสุดขั้วเนี่ยเพิ่มมากขึ้น เราเคยไปทำข่าวที่บังกลาเทศนะแล้วก็ประเด็นที่เราไปทำเป็นสารคดี ตอนนั้นเนี่ยที่ลงไปเนี่ย เราไปที่ปากอ่าวเบงกอลซึ่งเป็นด่านหน้าของไซโคลนเลยแล้วก็ขึ้นมาถึงทากาเมืองหลวงนะคะ สิ่งที่เราไปทำแล้วก็อยากจะเข้าใจก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่มันทำให้เกิดพายุไซโคลนที่ถี่แล้วก็รุนแรงขึ้นบริเวณปากอ่าวเบงกอลเนี่ยมันส่งผลกระทบ ในมิติของมนุษย์อย่างไรบ้างนะคะ คือพืชผลทางการเกษตรอาหารเสียหายหมดแต่ว่าในแง่ของมนุษย์เนี่ย ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นอันนึงเนี่ยแล้วมันกลายเป็นศัพท์ใหม่ ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือคนเนี่ยอยู่ในพื้นที่ไม่ได้ น้ำมันท่วมแล้วเวลาแต่ก่อนมันท่วมมันจะท่วม สามสี่ เดือนแต่ตอนนี้มันท่วมแบบทั้งปีทั้งชาติ คนอยู่ไม่ได้คนก็เลยต้องย้ายเข้าเมืองหลวงในทากาเนี่ยที่เราไปถ่ายทำเนี่ยมีสลัมแห่งหนึ่งนะคะซึ่งเป็นที่อยู่ของคนที่ต้องหนี พื้นที่น้ำท่วมถาวรมาแล้วเขาเรียกคนกลุ่มนี้ว่าเป็น climate change refugee หรือว่าผู้ลี้ภัยจากสภาวะโลกร้อนนะคะซึ่งตอนนี้จำนวนของคนเหล่านี้มีมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แม่อาจแออัดยัดเยียดกันอยู่ในเมืองหลวงนะคะแล้วคำว่า climate change refugee เนี่ยในอนาคตเนี่ยมันจะไม่ใช่มีเฉพาะบังกลาเทศเท่านั้นแต่มันจะเกิดในอีกหลายประเทศที่ต้องเป็นด่านหน้าของการเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ประเทศไทยเป็นหนึ่งในสิบ ของประเทศที่จะเจอ กับการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงนะฮะ ในโซนของบังกลาเทศเนี่ยเชื่อว่าภายในปี สองพันห้าสิบ หรืออีก ยี่สิบ กว่าปีต่อจากนี้ สิบสาม ล้านคน ที่อาศัยอยู่บริเวณ ปากอ่าวเบงกอลนะคะแล้วก็พื้นที่ลุ่มเนี่ยจะกลายเป็น climate change refugee แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือจะกระทบกับเศรษฐกิจของประเทศจะกระทบจาก จี ดี พี นะคะ จี ดี พี หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมของบังกลาเทศจากข้อมูลของธนาคารโลกชี้นะคะว่าอาจจะร่วงลงมาถึงร้อยละเก้า เมื่อเทียบกับปัจจุบันนะเมื่อเทียบกับปัจจุบันนี่คือผลกระทบในระยะกลางและระยะยาวนะคะระยะใกล้ก็คือคนก็ เสีย พื้นที่เพาะปลูกนะเสีย สัตว์เลี้ยงเหมือนกับที่เราเห็นที่เกิดขึ้นที่ที่เชียงรายแล้วก็ที่น่านนะคะ เราไปดูที่เมืองไทยกันบ้างนะคะตอนนี้ก็จะมีสามจุดที่ มีผลกระทบหนักๆไปเริ่มกันที่ภูเก็ตนะภูเก็ต มีรายงานว่าเกิดดินสไลด์ ลงมาจากเขาถล่มทับบ้านเรือน ของ หมู่สองตำบลกะรนหลังจากฝนตกในพื้นที่อย่างหนักนะคะโดยเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตได้เปิดเผยว่าตอนนี้จำนวนผู้เสียชีวิตในพื้นที่เกิดเหตุดินถล่มอยู่ที่เจ็ดรายแล้วก็สามารถนำร่างออกมาได้จากพื้นที่แล้วสี่รายอีกสามรายกำลังพยายามนำออกมาแต่ว่าการเข้าพื้นที่ก็เป็นไปอย่างยากลำบากนะคะจากข้อมูลของมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตเพราะว่ารถแล้วก็อุปกรณ์หนักเนี่ยเข้าถึงยากต้องเดินขึ้นเขาเนี่ยประมาณห้าร้อยเมตรและเวลาดินถล่มลงมาจากภูเขาเนี่ยมันไม่มีเฉพาะดินมันมีหินขนาดใหญ่มีเศษกิ่งไม้มีต้นไม้ขนาดใหญ่แล้วก็ดินโคลนที่ลงมาตามถนนนะคะซึ่งก็เป็นอุปสรรคต่อการเข้าไปช่วยเหลือ จำนวนผู้เสียชีวิต
ธรรมภูเก็ตและเจ้าหน้าที่ปภนะคะในหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เจ็ดรายนะสูญหายอีกสิบราย
กำลังเร่งดำเนินการค้นหา
ซึ่ง เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้บอกนะคะว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นแรงงานข้ามชาติสัญชาติเมียนมา เพราะที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นที่อยู่ของแรงงานแล้วก็จะเช่าบ้านกันอยู่เป็นกลุ่มๆนะคะโดยหลายคนบอกว่าเหตุดินถล่มครั้งนี้ที่ภูเก็ตหนักที่สุดนับตั้งแต่ เ, เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้มานะคะ
ขณะนี้เวลาศูนย์เก้าหนึ่งสอง นะคะศูนย์เก้าหนึ่งสอง
ส่วนที่ภาคเหนือของไทยนะคะ
เจ้าหน้าที่
ที่จังหวัดเชียงรายก็เจอกับน้ำท่วมหนักต่อเนื่องหลายวันแล้วนะคะ
ปภและเจ้าหน้าที่มูลนิธิกุศลธรรมกำลังหาทางค้นหา
โดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงรายระบุนะคะว่าหลังจากฝนตกหนักต่อเนื่องตั้งแต่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมามวลน้ำจากแม่น้ำกกเนี่ยก็ไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่ต่างๆรวมถึงดินถล่ม หลายฝ่ายระบุว่ารุนแรงที่สุดในรอบ สามสิบ ปีตอนนี้มี สองร้อยยี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน สามสิบ ตำบล สิบ อำเภอที่ได้รับผลกระทบและพื้นที่ทางการเกษตรเสียหายไป หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบแปด ไร่ สะพานถนนถูกน้ำกัดเซาะจนขาดไปหลายเส้น ตอนนี้ต้องมีการนำสะพานสำรองมาใช้ชั่วคราวนะคะ อีกที่หนึ่งที่เราจะไปดูก็คือที่น่านก็เจอกับน้ำท่วมหนักเช่นเดียวกัน ทางคุณสุรพลเทียนสูตรนายกเทศมนตรีเมืองน่านเปิดเผยนะคะว่าตอนนี้น้ำในแม่น้ำน่านเนี่ยระดับสูงกว่าผนังกั้นน้ำแล้ว สูงที่สุดในรอบร้อยปีนะของของน่านเนี่ย
สถานการณ์เอาวัดระดับน้ำที่ช่วงเวลาสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์
ทางคุณสุรพลบอกด้วยนะคะว่าแม้เราจะมีบทเรียนจากน้ำท่วมใหญ่เมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าแล้วก็มีการทำผนังกั้นน้ำให้สูงกว่าเดิมแล้ว
น ห่างจากช่วงสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์นเนี่ย น้ำลดระดับลง หนึ่งเซนติเมตรในหนึ่งชั่วโมง
แต่ว่ามวลน้ำในปีนี้
นะครับ ก็ต้องถือว่าแสดงว่ามีอาการดีขึ้น
มันมา สูงมาหนัก
สูงสุดที่พีคไว้ก็คือ
เร็วกว่าที่ผนังกั้นน้ำจะรับนะคะแล้วก็จากการประเมินเบื้องต้นคาดว่าพื้นที่อำเภอเมืองน่านเนี่ยจะมีชุมชนได้รับผลกระทบ
แปดเมตรหกสิบเก้าเซนติเมตรซึ่งสูงกว่าคันระดับป้องกันน้ำท่วม สิบเก้า เซน นะครับ และสูงกว่าปี
ยี่สิบสามชุมชน
ปีสี่เก้าเนี่ย
โดยในช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วก็ต่อเนื่องจนถึงขณะนี้นะคะ
แปดเมตรสี่สิบสอง
ประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านก็แจ้งว่า
แชมป์
ระดับน้ำ
แชมป์ประวัติศาสตร์ของน่าน
ได้เริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องในหลายจุดนะคะ
เป็นการทำลาย ทุก
แล้ว มีการเตือนประชาชนว่าอย่าเพิ่งวางใจขอให้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะคะ